ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามาเที่ยวชุมชนหมู่บ้านมอแกนนะครับที่หมู่เกาะสุรินทร์นะฮะ ก็ที่นี่เนี่ยจะเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ ที่ชาวมอแกนเขาอยู่กันชาวมอแกนเนี่ยเป็น ชนเผ่าหนึ่งนะครับที่อาศัย ถ้าสมัยก่อนก็อาศัยอยู่กับทะเลเลยนะครับแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆแต่ในยุคนี้เนี่ยก็จะอยู่เป็นหลักแหล่งแหละ ก็ทางอุทยานก็จัดพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับไว้ให้ชาวมอแกนอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินไปเที่ยวภายในหมู่บ้านด้วยนะครับไป ดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าเที่ยว ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเสา วิญญาณบรรพบุรุษนะครับเป็น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยเวลามาเที่ยวหมู่บ้านมอแกนต้องเห็นแน่นอนนะครับเพราะใช้ในพิธีสำคัญของชาวมอแกนเขานะฮะ แล้วก็ สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะช่วยเหลือชาวมอแกนได้นะครับคือการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เขาทำขึ้นมานะอย่างพวกเรือ ไม้ลำเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับพวกเป็นของที่ระลึกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับถ้าใคร ขึ้นมาเที่ยวที่ หมู่บ้านมอแกนนะครับ นอกจากเรือสานเรือต่อแล้วนะครับลำเล็กๆแล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำ หัตถกรรมนะครับด้วยมืออีกหลายอย่างเลยนะครับ ดูลักษณะเรือหน่อยจะมีเรือหลายแบบ แล้วก็มีเรือที่ลักษณะเป็นแบบที่ชาวมอแกนใช้ด้วยนะครับ ก็เป็นของที่ระลึกได้เลยแหละครับ ว่ามาเที่ยวบ้านมอแกนแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมีเรือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ ทำเป็นแบบจำลอง เดี๋ยวเราเดินไปดูไปในหมู่บ้านบ้าง ชาวมอแกนที่นี่เนี่ยจะมีนามสกุลเดียวกันหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับคือก้าทะเล ลองสังเกตดูนะครับเดินตามบ้านเราก็จะเห็นป้ายชื่อที่หน้าบ้าน ตัวบ้านนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบมุงจากนะครับแล้วก็ยกพื้นสูงนะครับ เหมาะกับการอยู่ทะเลแหละเพราะมีน้ำขึ้นน้ำลงตลอดนะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการสร้างบ้านจริงๆไม่ได้อยู่บนหาดทรายแบบนี้นะแต่ว่าอยู่บน พื้นทะเลเลยนะครับ แต่ว่าในยุคนี้นี่ก็เขาขอให้ย้ายขึ้นมาอยู่ตรง พื้นชายหาดนะฮะ ก็นี่ครับเดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะครับว่า ทุกคนในหมู่บ้านนี้เขานามสกุลนี้จริงๆนะครับก้าทะเลครับ